เปิดขุมทรัพย์"ไม่ได้โม้ CEO สาวเบสคำสิงห์ทำรายได้ต่อปีเท่าไหร่ เปิดธุรกิจเบสคำสิงห์มีอะไรบ้าง ทำรายได้ต่อปีเท่าไหร่ หลังขึ้นแท่นเจ้าของบริษัทไม่ได้โม้ในวัย ยี่สิบสาม ปี เป็นอีกหนึ่งสาวที่เห็นหน้าตาบ่อยๆในสื่อออนไลน์สำหรับเบสรัศนีวงศ์คำสิงห์ ลูกสาวของสมรักคำสิงห์อดีตนักมวยชื่อดัง ซึ่งเบสเป็นพี่สาวคนโตและมีน้องชายหนึ่งคน จบการศึกษาระดับปริญญาตรีจากคณะนิเทศศาสตร์ สาขาวิทยุและโทรทัศน์ มหาวิทยาลัยกรุงเทพ พร้อมกับคว้าเกียรตินิยมอันดับหนึ่งด้วยเกรดเฉลี่ย สามจุดแปดเก้า ทั้งนี้เบสในวัย ยี่สิบสาม ปีนับว่าเป็นสาวแกร่งและสาวเก่งอีกรายหนึ่ง ที่มุ่งมานะขยันทำงานในหลายหลากช่องทาง ทั้งนักแสดงนักร้องยูทูบเบอร์ เจ้าของแบรนด์เครื่องสำอางและสกินแคร์ รวมถึงเปิดบริษัทของตัวเอง เบสคำสิงห์เริ่มเข้าสู่วงการบันเทิงจากการประกวดมิสทีนไทยแลนด์ปี สองพันสิบหก โดยผ่านเข้ารอบ ห้าสิบ คนสุดท้าย ก่อนจะเป็นที่รู้จักจากผลงานถ่ายทำวิดีโอมิวสิกตลอดจนเป็นนักแสดงในสังกัด The One Enterprise ทำให้เบสมีทั้งผลงานแสดงทั้งละครมากกว่า สี่ เรื่อง รวมถึงผลงานเพลงของตัวเองเช่นกัน เช่นรักแท้ไม่ขัด แพงทนหรือถอยและขอบคุณนะ ขณะที่บทบาทที่ทำให้เธอโดดเด่นเป็นที่รู้จักคือการเป็นยูทูบเบอร์ ภายใต้สังกัด Online Station ในชื่อสมรักคำสิงห์ Family Channel ซึ่งเป็นของครอบครัวคำสิงห์มีผู้ติดตามมากกว่า ห้าจุดสอง ล้านคน โดยเบสเริ่มทำช่องนี้ตั้งแต่ระหว่างปิดเทอมขณะศึกษาในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก เน้นถ่ายทอดเรื่องราวภายในครอบครัว ทำให้เบสจดทะเบียนเปิดบริษัทไม่ได้โม้จำกัด ซึ่งมีทุนจดทะเบียนที่ หนึ่ง ล้านบาท ในประเภทกิจการการผลิตภาพยนตร์และวิดีทัศน์ ทั้งนี้จากข้อมูลงบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า พบว่ามีรายได้ แปดจุดสี่แปด ล้านบาท และมีกำไร สองจุดสามสี่ ล้านบาท นอกจากนี้ยังมีแบรนด์เครื่องสำอางและสกินแคร์ของตัวเองชื่อ Best Love